อ้าวกดดิกี่โมง แปดโมงยี่สิบ
ไหน
แปดโมงยี่สิบครับเดี๋ยวก็มาแล้วแปดโมงยี่สิบเอ็ด เห็นเปล่าเขาทำใหม่อ่ะป้อน ไปเร็วไปเดินไหมฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยไปถ่ายรูปไหม
ไปดิไป
ก็มีนั่นอ่ะ
เออไปถ่ายดิ ถ่ายไปถ่ายรูปเร็ว เออ
พ่อตอนนี้ ก็ได้
อ่า
น้องดูว่า
นิวถ่ายไหมเร็ว เอาถ่ายเร็วนั่งดีๆช้าเร็ว ช้าอ๋อจี้นี่เออห้าเลยเหรอ ห้า
เอ้ยพ่อ
นี่ หกโมงยี่สิบเอ็ดเห็นไหมไปวงเวียนใหญ่
ขอดูหน่อยดิมันหนุกไหม
<laughs> เป็นไรนิว โอ้ย โอ้ยตีบ้าไหมเนี่ย อุ้ยนิวไฟมาแล้วนุ่น เออไฟมาไกลๆเลยนี่ เห็นไหม
อะไรตัวนี้ แม่พูดแล้วพี่
เออเอายืนเร็วๆมาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้ว เอาป้อนมาเร็วมายืนเร็วๆ ถ่ายรูป โอ้ <laughs> ถ่ายรูปจริงๆอ่ะ รถไฟมานะอย่าเพิ่งข้ามนะนู่นข้ามแล้วอ่ะไม่ดูรถไฟเลย โอ้ หุยเฮ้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 ยมาข้ามเต็มเลยรถไฟมาแล้ว
ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เออรถไฟมาแล้วนะ เฮ้ยรถไฟมาแล้ว
ไปค่ะ
<laughs> รถไฟมา เฮ้ยไม่จอดเลย ลุ้นตัวโกงเลย อ่ายืนเฉยๆ
เดี๋ยวจะไม่โดน
บาย
ไม่มีตู้แอร์ด้วย
ลา เอา ขึ้นเปล่า <laughs> เป็นไรเนี่ย
ไปไปมา
ไปแล้ว โอน บายบาย <laughs> ดูมันวิ่งตาม ตามทันตาย <laughs> ทันไหม ทันไหม วิ่งตามทันไหม ไปแล้วไม่ทันแล้ว จบ <laughs>